ตนเตือนตน ชรากถาตำราคนแก่ กฎของการใช้ชีวิตในวัยทองอย่างมีความสุข 1. อาศัยอยู่ในบ้านของตัวเองอย่างเป็นส่วนตัวและเป็นอิสระ 2. ถือครองเงินฝากธนาคารและทรัพย์ไว้กับตัวเอง 3. อย่าไปคาดหวังว่าลูกเต้าจะดูแลตอนแก่ 4. หาเพื่อนเพิ่มคบทุกวัย 5. อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น 6. อย่าไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตลูก 7. อย่าเอาความชรามาเป็นข้ออ้างเพื่อเรียกร้องความเคารพนับถือและความสนใจ 8. ให้ฟังเสียงผู้อื่น แต่ให้วิเคราะห์และปฏิบัติตามที่คิดอย่างอิสระ 9. ให้สวดมนต์แต่อย่าร้องขอจากพระ 10. ข้อสุดท้าย อย่าเพิ่งตาย 1. อย่ากลัวความแก่ 2. อย่าเสียใจที่แก่ 3. รีบหาความสุขเมื่อยังมีความสามารถ 4. อย่ารอหาความสุขก่อนจะเสียดายภายหลัง 5. รีบไปเที่ยวตามสถานที่ที่อยากไป 6. หาเวลาเจอเพื่อนเก่า 7. สังสรรค์กับเขาเพราะเวลาเหลือน้อย 8. เงินที่เก็บไว้ในธนาคารตายแล้วเอาไปไม่ได้ 9. ใช้เงินหาความสุขเมื่อยังมีชีวิต 10. อยากกินอะไรที่ชอบก็กิน 11. หลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ 12. กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ 13. การเจ็บป่วยเป็นเรื่องธรรมดา 14. อย่าวิตกกลัวกับความเจ็บป่วย 15. ทุกคนต้องผ่านการเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา 16. ถ้าวิตกเรื่องแก่เจ็บตายแล้วมีความสุขก็ให้วิตกไปเถิด 17. รีบจัดการปัญหาเสียก่อนตาย 18. ปล่อยให้หมอดูแลสุขภาพ พระเจ้าดูแลชีวิต และตนเองดูแลอารมณ์ 19. อย่ากังวลกับลูกหลาน พวกเขาช่วยตัวเองได้ 20. สนใจดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากขึ้น 21. สนใจดูแลคู่ชีวิตที่ชราด้วยกันให้มากขึ้น 22. เก็บเงินเกษียณไว้กับตัวเอง 23. พบเพื่อนเก่าให้บ่อยมากขึ้น เพราะเวลาเหลือน้อยลง 24. ยิ้มให้ตนเองและคนอื่นทุกวัน 25. ทำชีวิตให้มีความสุข 26. ถ้าอยากร้องไห้ก็ร้องไห้ให้ดังๆไปเลย 27. ความหวังสิ้นสุดถ้าหยุดความเชื่อ 28. ความรักจะสิ้นสุดถ้าหยุดใส่ใจ 29. ชีวิตจะสิ้นสุขถ้าหยุดยิ้ม 30. มิตรภาพจะสิ้นสุดถ้าหยุดแบ่งปัน ขอให้โชคดีมีอายุยั่งยืน ขอขอบคุณบทความคำคมนักปราชญ์จาก Facebook ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ